สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนมกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นอย่างไรนะคะแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกันไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ด้วยนะคะ เราก็มาดูกันนะคะว่าในเดือนมกราคมปีหกหกนั้นชาวลัคนาราศีมังกรจะเป็นอย่างไรโดยเฉพาะค่ะที่ลัคนาของท่านนะคะมีดวงดาวโคจรทับลัคของท่านถึงสองดวงก็คือดาวพระศุกร์และดาวพระเสาร์และในวันที่สิบห้ามกราคมนั้นก็จะมีดาวพระอาทิตย์นะคะโคจรมาทับลัคอีกดวงหนึ่งก็หมายความว่าในช่วงเดือนมกราคมนี้ท่านก็จะต้องมีอะไรหลายๆอย่างให้ท่านจัดการค่ะ ในความคิดส่วนหนึ่งนะคะก็มีความกลุ้มอกกลุ้มใจไม่ค่อยสบายใจอีกในความคิดส่วนหนึ่งนะคะก็จะมีความสดชื่นหัวใจนะคะเพราะชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงระยะเวลานี้อาจจะมีความรักใหม่เกิดขึ้นก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นในตรงจุดนี้ทั้งความรักทั้งความสุขทั้งความรู้สึกวิตกกังวลมีหลายๆอารมณ์อยู่ในขณะเวลาเดียวกันนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมังกรนะคะก็ต้องบริหารนะคะอารมณ์ให้ดีๆนะคะจะต้องมีสติค่ะว่าเรื่องอะไรนะคะเราจัดแต่ละเรื่องนั้นให้เป็นสัดเป็นส่วนนะคะแล้วก็บริหารให้ดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นในเมื่อดวงดาวต่างๆเหล่านั้นมีความเกี่ยวเนื่องกับความรักและความผูกพันในตรงจุดนี้ก็ขอพยากรณ์ในเรื่องของความรักเลยนะคะชาวลัคนาราศีมังกรนะคะตลอดระยะเวลาประมาณสองปีมาแล้วนะคะความรักมักไม่ค่อยได้สมหวังค่ะรู้สึกว่าจะต้องพลัดพรากจะต้องจำจากหรือบางท่านนะคะอาจจะต้องสูญเสียคนรักไปก็เป็นไปได้ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาและในช่วงนี้ก็เช่นเดียวกันนะบางครั้งท่านก็อาจจะไม่มั่นใจในเรื่องของความรักไม่ศรัทธาในความรักเพราะว่าที่ผ่านมานั้นอาจจะเจ็บป่วยในเรื่องของความรู้สึกนึกคิดในตรงจุดนี้ก็อาจจะทำให้ท่านเกิดความภาวะพะวงขึ้นมานั่นเองนะคะแต่อย่างไรก็ตามชีวิตของคนเรานะคะถ้าเป็นเนื้อคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันนั่นเองค่ะ ในเรื่องอันดับต่อไปเราก็จะมาดูในเรื่องของการเงินนะคะชาวลัคนาราศีมังกรมีดาวการเงินคือดาวพระราหูค่ะดาวพระราหูก็โคจรไปได้เด่นไปได้ดีนะคะและยังอยู่ยาวต่อไปจนถึงวันที่สิบเจ็ดตุลาคมปีหกหกเลยนะคะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมชาวลัคนาราศีมังกรท่านใดที่เลือกอาชีพการงานที่ตรงกับดวงชะตาของท่านนะคะจะต้องดูด้วยนะคะในพื้นดวงเดิมของท่านนั้นดาวการเงินนะคะได้จากอะไรต้องไปดูตรงนั้นด้วยค่ะสำคัญมากๆก็คือพื้นดวงเดิมนะคะถ้าท่านมองดูลู่ทางหรือจับอาชีพการงานให้ตรงกับ ดวงชะตาของท่านและก็สัมพันธ์กับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ท่านสามารถเป็นเศรษฐีได้เลยนะคะชีวิตท่านอาจจะพลิกเปลี่ยนไปเลยก็เป็นไปได้แต่อย่างไรก็ตามในช่วงมกราคมนี้นะคะดาวการเงินก็ยังอยู่ในจุดที่ดีพอสมควรแต่บังเอิญนะคะมีดาวมฤตยูค่ะโคจรย้อนกลับมาอยู่ร่วมกับดาวการเงินเช่นนี้ในช่วงระยะเวลานี้บางท่านก็อาจจะมีการจับจ่ายใช้สอยออกไปโดยเฉพาะบางท่านอาจจะไปซ่อมบ้านซ่อมรถต่อเติมบ้านหรืออะไรทำนองนี้นะคะก็บริหารให้ดีๆนะคะ เอาละค่ะเราพูดเรื่องการเงินและความรักไปแล้วนะคะอันดับต่อไปเราก็ควรจะมาพูดถึงเรื่องการงานนั่นเองค่ะชาวลัคนาราศีมังกรนะคะมีดาวการงานคือดาวพระศุกร์อย่างที่จิราเกริ่นตั้งแต่แรกแล้วนะคะช่วงนี้ก็โคจรไปทับที่ลัคนาก็หมายความว่าช่วงนี้บางท่านก็อาจจะมีงานเยอะมากๆเลยนะคะ จนหัวหมุนเลยทีเดียวค่ะแต่อย่างไรก็ตามชาวลัคนาราศีมังกรนะคะยังมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานอีกต่อไปนะคะจนอีกประมาณหนึ่งปีเลยทีเดียวนะคะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นค่ะช่วงระยะเดือนมกราคมนี้การงานก็มีเยอะเข้ามาเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงานและความรักในช่วงนี้ถือว่าดีนะคะเพียงแต่ท่านอาจจะวิตกกังวลในความรู้สึกนึกคิดที่ผ่านมาและเอามา ใช้กับในช่วงปัจจุบันนี้ก็เลยเกิดความรู้สึกลังเลใจนั่นเองนะคะแต่อย่างไรก็ตามคำพยากรณ์ในคลิปนี้เป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีมังกรมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้ค่ะไปปรับกับชีวิตของท่านให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกันไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ